สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกันอีกนะคะกับช่องออกัสโปรนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ ไม่ได้ยินเสียงนะคะ วันนี้จะมารีวิวร้านนะคะร้านสำราญเชียงกงนะคะ วันนี้รถเข้าเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ มีแค่แถวสองแถวเนี่ยนะคะ เนี่ยจากคลิปที่แล้วก็มีแค่นี้นะคะ เนี่ยยังไม่เยอะนะคะ แต่มาวันนี้นะคะเนี่ยมีมาเพิ่มนะคะ ยาวมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ที่ร้านก็จะเอาแพนทอมมานะคะ เนี่ย แถวยาวเลยนะคะ เป็น10 คันเลยนะคะ เนี่ย ไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่า สภาพรถเขาเป็นยังไง มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12คันนะคะเนี่ย ก็ ที่ร้านได้เอามาลงใหม่นะคะประมาณ12คันนะคะแพนทอมนะคะ12คันนะคะ ที่ร้านได้เอามาลงใหม่นะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะคะเนี่ย นะคะก่อนหน้านั้นเฮีย ที่ร้านเฮียก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ค่ะแล้วก็มีในโกดังนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าในโกดังยังไม่ได้พาเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวจะดูข้างนอกก่อนนะคะ ถ้าใครที่เคยมาแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่าข้างในโกดังมีรถอะไรบ้างนะคะแล้วก็ข้างนอก จะพาเดินดูข้างนอกนะคะว่ามีคันไหนเหลือบ้างนะคะ นะคะ ก็ ราคาหรือว่า อะไรต่างๆนะคะติดต่อหรือว่าสอบถามราคานี่ค่ะติดต่อได้ที่นี่นะคะ คุณสำราญนะคะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้ให้อีกทีนึงนะคะ สอบถามอะไรสอบถามราคารถนะคะพอดีว่าสินค้ารถมันเยอะเกินนะคะเราอาจจะไม่บอกรายละเอียดไม่ได้เยอะนะคะแต่เราจะมาถ่ายให้ดูถ้าเกิดสนใจคันไหนก็ลองทักมาติดต่อสอบถามที่ ร้านเฮียสำราญได้นะคะ
ไฟโชว์ไฟดูไฟเชียร์ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟลงไฟใหม่
นะคะเฮียสวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้นะคะเจ้าของร้านนะคะทำอะไรอยู่ไม่รู้นะคะ
ล้าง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 แล้ว
อ๋อล้างรถนะคะ เนี่ย คันนี้ก็คือพร้อมขายเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ ไปต่อซาลงซาเล้งได้เลยนะ
เนี่ยค่ะเฮียบอกเอาไปต่อซาลงซาเล้งได้เลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือ ขับได้เลยนะคะเนี่ยคันนี้ ราคายังไงก็ติดต่อสอบถามมาที่ร้านได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นเบอร์โทรขึ้น Facebook ไว้ให้นะคะ สำหรับในโซนนี้ก็ แล้วแต่ตามสภาพนะคะราคานะคะ
พรุ่งนี้ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือขับได้เลยหรือยัง
นี่ขับได้เลย
ใน 4-5 คันเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ดิ
3 คัน
อ๋อ
คันน้ำเงินยังไม่ได้เช็ค 1 2 3ขี่ได้แล้ว
เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ขี่ได้แล้วนะคะ เนี่ยมีอยู่1 2 3 3คันนะคะเฮียบอกว่าขี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าคันน้ำเงินคันนี้เหรอ คันนี้ยังไม่ได้เช็คนะคะ1 2 3เนี่ยขี่ได้เลยนะคะ
ให้แกมานี่ใช่ไหม
หาโลก
มานี่เดินเลย เดินติดวัน
ตอนนั้นของฮิวโดด
ครับใช่ แล้วก็เข้าไปในโกดังเลย
เดี๋ยวไปดูในโกดังกันนะคะ อะไรก็อยู่ในโกดังนะคะ เนี่ย อยู่ข้างนอกก็มีนะคะ ข้างในก็เหมือนจะโล่งๆมั่งแล้วนะคะ พอดีเฮียคงจะเข็นออกไปไว้ข้างนอกหมดแล้วนะคะ
กินน้ำก่อนเด้อ
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็มันจะโล่งๆแล้วนะคะ มีหมาด้วยไม่กล้าเข้าไปนะคะ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ